ผู้ถาม การตระหนักรู้ตนต่างจากการทบทวนตนอย่างไร กฤษณมูรติ คุณทบทวนตนเองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอื่น การทบทวนตนหมายถึงปรารถนาจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงการตอบสนอง หรือการตอบโต้ของอัตตา จะต้องมี จุดหมายที่มุ่งหวัง และเมื่อไม่บรรลุจุดหมายนั้น อาการขุ่นเคืองคับข้องใจจะตามมา ฉะนั้น การทบทวนตนเองย่อมโยงใยถึงความขัดเคือง ผมไม่อาจทราบว่าคุณได้เคยสังเกตไหมว่า เมื่อคุณพินิจและมองตนเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง ย่อมจะเกิดคลื่นแห่งอารมณ์ขัดเคืองอยู่เสมอ มีเค้าอารมณ์หงุดหงิดที่คุณต้องต่อสู้ กำจัดมัน คุณต้องตรวจตราตนเองอีกครั้ง เพื่อที่ที่เพื่อที่จะเอาชนะความหงุดหงิด หรืออะไรทำนองนั้น การทบทวนตนเองมิใช่กระบวนการปลดปล่อย เพราะมันเป็นกระบวนการเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเป็นจริง ให้เป็นอะไรบางอย่างที่ไม่จริง การทบทวนตนเองคือการปรับแต่งอัตตาให้ดีขึ้น ฉะนั้นการทบทวนตนเองมีอัตตาอยู่เป็นศูนย์กลาง การตระหนักรู้มิใช่การปรับแต่งอัตตา แต่ในทางกลับกัน มันเป็นเรื่องของการจบสิ้นลงของอัตตา จบสิ้นภาวะแห่งความเป็นฉัน รวมทั้งลักษณะอันพิลึกแห่งตน รวมทั้งสัญญาความจำ ความมุ่งมา่และความทะเยอทะยานใฝ่หา ในการทบทวนตนเอง มีการจำแนกตน การกล่าวโทษตำหนิ แต่การตระหนักรู้ไม่มีการจำแนกแยกตนและการตำหนิ ฉะนั้น ไม่มีการตกแต่งอัตตา สองสิ่งนี้จึงแตกต่าง ไกลห่างกันลิบ บุคคลผู้ต้องการปรับปรุงตนไม่เคยตระหนักรู้ตนแม้แต่น้อย เพราะการปรับปรุงตนกินความถึงการตำหนิและการบรรลุผลด้วย ทว่าการตระหนักรู้มีการเฝ้าสังเกตโดยปราศจากการตำหนิ การปฏิเสธและการยอมรับ การตระหนักรู้เริ่มจากสรรพสิ่งรอบๆ โดยรู้สึกตัว สัมผัสรู้สิ่งต่างๆ และธรรมชาติ ลำดับแรกสุด ตระหนักรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัว พึงตื่น พึงตื่นตัวว่องไวละเอียดอ่อนต่อสรรพสิ่ง ต่อธรรมชาติ และต่อผู้คนซึ่งหมายถึงสัมพันธภาพ จากนั้นตระหนักรู้ถึงแนวคิดต่างๆ การตระหนักรู้ตัวว่องไวต่อสรรพสิ่ง มิใช่กระบวนการที่แยกกัน แต่เป็นกระบวนการเดียวกัน มันเป็นการเฝ้าสังเกตสรรพสิ่ง เฝ้าสังเกตอยู่เป็นนิจต่อทุกๆความคิดนึก ความรู้สึกและการกระทำในขณะนั้น การตระหนักรู้ไม่เกี่ยวกับการกล่าวโทษ ไม่มีการสั่งสมเก็บงำ การทบทวนตนเองนำไปสู่ความอาดูรสูญสิ้นและความขัดแย้งยิ่งขึ้น แต่การตระหนักรู้ตนคือกระบวนการปลดปล่อยจากบทบาทแห่งอัตตา พูดที่บอมเบย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คุณอาจจะไปหานักจิตวิทยาหรือนักจิตวิเคราะห์ แต่นั่นหาใช่การรู้จักตนเองไม่ การรู้จักตนเกิดขึ้นเมื่อคุณตระหนักรู้ตัวในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คือกระจกเงาซึ่งสะท้อนให้เห็นให้เราแลเห็นตนตามที่เป็นอยู่จริงในแต่ละขณะ แต่พวกเราส่วนมากไม่สามารถที่จะมองเห็นตนเอง ดังเช่นที่เราเป็นในความสัมพันธ์ เพราะเราจะเริ่มตำหนิหรือตัดสินในทันทีทันใดที่เราเห็น เรามักตัดสินประมาณค่า เปรียบเทียบ ปฏิเสธหรือยอมรับ แต่เราไม่เคยที่จะสังเกตดูสิ่งเป็นอยู่จริงอย่างแท้จริงเลย และสำหรับผู้คนส่วนมากแล้ว การเฝ้าสังเกตดูเหมือนจะทำได้ยากยิ่ง ทว่าการเฝ้าสังเกตเท่านั้นคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักตนเอง หากว่าคุณสามารถมองเห็นตนโดยไม่บิดเบือนในขณะที่อยู่หน้ากระจกเงาแห่งความสัมพันธ์อันพิเศษยิ่ง หากคุณมองดูบนบานกระจกด้วยความใส่ใจอย่างเต็มที่ มองสิ่งเป็นอยู่จริงให้เต็มตาโดยไม่ตำหนิ ตัดสิน ประมาณค่า บุคคลมักจะทำเช่นว่านั้นเมื่อสนใจใฝ่รู้จริงๆ ดังนั้นแล้วคุณจะพบว่าจิตสามารถปลดเปลื้องตัวมันเองจากอิทธิพลทั้งมวลที่กำหนดอยู่ พูดที่ซิดนีย์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ที่เป็นอยู่นี้เรารับรู้เรื่องราวทั้งหมดโดยผ่านการกำหนดค่า การกำหนดค่าเป็นผลจากอิทธิพลกำหนด จากภูมิหลัง จากศาสนา ศีลธรรม และอิทธิพลทางการศึกษาของเรา เรียกว่าเป็นความรู้สึกตัวอันเป็นผลพวงจากความทรงจำของเรา ความจำในภาวะความเป็นฉัน เป็นชาวดัช ชาวฮินดู ชาวพุทธ คาทอลิก หรืออะไรก็สุดแท้แต่ มันคือ วงเล็บความเป็นฉัน ฉัน ความเป็นของฉัน ครอบครัวของฉัน ทรัพย์สินของฉัน คุณลักษณะของฉัน ซึ่งเป็นตัวจ้องมอง ตัดสิน กำหนดค่า หากว่าเราตื่นตัวอยู่ จะรู้จักมักคุ้นในเรื่องเหล่านี้ดีทีเดียว จะรู้จักมักคุ้นในเรื่องนี้ดีทีเดียว แล้วทีนี้การตระหนักรู้ตนจะเกิดขึ้นโดยปราศจากสิ่งทั้งหมดนั้น หรือโดยปราศจากอัตตาได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่เพียงแต่มองโดยไม่มีการตำหนิ เพียงเฝ้าสังเกตอาการเคลื่อนไหวของจิต จิตของตน โดยไม่ตัดสินกำหนดค่า ไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีได้ไหม ความรู้สึกตนที่สำแดงออกจากอัตตา คือการกำหนดค่าและการตัดสิน ก่อเกิดคู่ขัดแย้งขึ้นเสมอ มีความขัดแย้งของคู่ตรงกันข้าม สิ่งที่กำลังเป็นอยู่และสิ่งที่ควรจะเป็น ในสภาวะเช่นนั้นมีการตัดสิน ความกลัว การกำหนดค่า การตำหนิ การจำแนก นั้นเป็นการรู้สึก วงเล็บความเป็น ฉันจากอัตตา ตัวฉัน รวมทั้งจารีต สัญญา วงเล็บความทรงจำ และประการทั้งหมดนั้น การรู้เยี่ยงนั้นย่อมก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้สังเกตและสิ่งที่ที่ถูกสังเกต สภาพที่ฉันเป็นอยู่จริง และสิ่งที่ฉันควรจะเป็น ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่จะรู้ตนโดยปราศจากกระบวนการกล่าวโทษ ตัดสิน ตีค่า เป็นไปได้ไหมที่จะมองตนเอง แม้ว่าผมจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ตำหนิ ตัดสิน ตีค่า คุณเคยลองมาแล้วหรือยัง ผมมิอาจรู้ได้ มันเป็นเรื่องยากที่จะทำ เพราะการอบรมบ่มเพาะทั้งหมดตั้งแต่อ้อนแต่ออกของเรา นำเราให้ตำหนิติเตียน หรือยินยอม และในกระบวนการของการตำหนิติเตียนหรือการน้อมรับ ย่อมก่อเกิดความท้อแท้สิ้นหวัง ความกลัว ติดจมอยู่ในความปวดร้าว และความหวั่นวิตก ซึ่งนั่นคือกระบวนการของวงเล็บความเป็น ฉันหรืออัตตา ครั้นได้สดับในสิ่งทั้งมวลนี้แล้ว จิตจะตระหนักรู้โดยไม่ตัดสินได้ไหม โดยไม่พยายาม โดยไม่ฝืนใจว่าจะไม่ตำหนิ เพราะขณะที่คุณบอกว่า ฉันต้องไม่ตำหนิ ในทันใดมันถูกจับตรึงไว้ด้วยกระบวนการตำหนิแล้ว ดังที่ว่าแล้ว ความรู้สึกตนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ คือการตระหนักรู้ในกระบวนการตำหนิติเตียนโดยรวม และการสิ้นสุดของมันในกระบวนการเช่นนั้นมีการเฝ้าสังเกต โดยปราศจากการตัดสินดำเนินอยู่ ซึ่งเป็นสภาวะอันแสนยากยิ่ง มันหมายถึงการสิ้นสุดลงของการกำหนด การบ่งชื่อ ขณะที่ผมรู้ตัวว่าเป็นคนละโมบ ช่างกอบโกยสั่งสม เจ้าอารมณ์ รุ่มร้อนหรือสุดแท้แต่สภาพที่เป็นอยู่ เป็นไปได้ไหมที่เพียงแต่เฝ้าสังเกตดู และตระหนักรู้ถึงมันโดยปราศจากการตำหนิ ซึ่งหมายถึงการอวสานสิ้นของการบ่งชื่อเรียกจากความรู้ เพราะในทันใดที่ผมเรียกว่าเป็นความละโมบ ชื่อเรียกก็คือการประณามอยู่ในทันทีสำหรับพวกเรา ในความรู้สึกของระบบประสาท ละโมบคือการประณาม การปลดเปลื้องจิตให้พ้นจากการตำหนิโดยตลอด ย่อมหมายถึงยุติการบ่งนามทั้งหมด พูดที่อัมสเตอร์ดัมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ความพยายามเป็นสิ่งที่หันเหให้จิตเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่เป็นอยู่จริง ในทันทีที่ผมยอมรับ สิ่งเป็นอยู่จริงก็จะไม่มีการต่อสู้ดิ้นรน หากมีอาการต่อสู้ดิ้นรนหรือยื้อแย่ง แสดงว่ายังมีสิ่งรบกวนใจอยู่ ตราบเท่าที่ผมยังปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งเป็นอยู่จริง ให้เป็นสิ่งอื่นที่ไม่เป็นอยู่จริง ก็ย่อมต้องมีสิ่งรบกวนใจ ซึ่งคือความพยายาม ดังเช่น ความโกรธ จะสามารถจัดการอารมณ์โกรธให้อยู่มือด้วยความพยายาม หรือโดยใช้กรรมวิธี เทคนิควิธีต่างๆได้ไหม หรือโดยการทำสมาธิหรือนำเอารูปแบบต่างๆมาแปรเปลี่ยน สิ่งเป็นอยู่จริงให้เป็นสิ่งไม่เป็นอยู่จริงได้ไหม แทนที่จะใช้ความพยายามเปลี่ยนแปลงความโกรธให้เป็นความไม่โกรธ สมมติว่าคุณรับรู้หรือยอมรับเสียโดยดีว่าคุณโกรธ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น คุณตระหนักรู้ว่าคุณโกรธอยู่ ขอถามซ้ำว่า แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณถูกเผาด้วยความโกรธหรือคุณตระหนักรู้ว่าคุณกำลังโกรธอยู่ ซึ่งคือสภาพที่เป็นอยู่จริง และรู้ถึงความโง่เขลาที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งเป็นอยู่จริงให้กลายเป็นสิ่งไม่เป็นอยู่จริง แล้วคุณจะยังโกรธอยู่อีกหรือ แทนที่จะพยายามเอาชนะความโกรธ ปรับแต่งหรือแปรเปลี่ยนความโกรธ คุณยอมรับ เฝ้ามองมัน หากคุณตระหนักรู้มันอย่างถ้วนทั่ว โดยไม่ตำหนิหรือตัดสินมัน ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในบัดดล ดังนั้นความพยายามหาใช่ความรู้ตัวไม่ ในทันทีที่คุณรู้สึกตัวยอมรับ มองดูและเฝ้าสังเกต สิ่งเป็นอยู่จริง ซึ่งไม่ใช่ทั้งการประณามหรือการตัดสิน คุณต้องไม่พยายาม จากนั้นสิ่งที่คุณสังเกตหรือสิ่งซึ่งคุณตระหนักรู้จะเกิดมีแก่นสารพิเศษสุด หากคุณสืบสาวสาระสำคัญนั้นให้ถ้วนทั่ว โดยปล่อยให้ความคิดนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ต่อจากนั้นจิตไถ่ถอนเป็นอิสระเสรีจากความคิด ดังนั้นความรู้สึกตัวจึงไร้ซึ่งความพยายาม ผู้ที่มันทราชปี พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด